สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เพจ Double T นำรถดีๆ มาให้ทุกท่านชมอีกแล้วครับ วันนี้ผมเอา MG ZS หนึ่งจุดห้า X Sunroof ตัวท็อปที่สุดในตลาดปี สองพันสิบแปด มาดูกันครับว่ารถคันนี้มันดีมันเจ๋งยังไง เชิญชมกันครับ ตัวรถที่ผมได้มานี่คือ MG ZS ครับ เป็นรถที่ขายดีมากๆ คันหนึ่งของ MG เลยครับตัวนี้ ตัวรถที่ผมได้มาจะเป็นรถสีเงินครับผม สีเงินจากโรงงาน ลูกค้าท่านเดิมเคยมีทำสีแค่กันชนด้านหน้าครับผม สีโดยรวมสวยมากครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆเลยการันตี ตัวรถมีติดตั้งในส่วนของตัวบันไดข้างครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลง ขนาดล้อยางตัวนี้จะเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วครับ รัดยางด้วย สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด มาพร้อมกับระบบในส่วนของการตรวจสอบความผิดปกติ ลมยางกรณีที่เกิดลมยางรั่ว ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์โคมครับ และด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดไฟตัดหมอก แล้วก็ชุดโคมด้านหน้ามาพร้อมกับ Daytime Running Light อีกด้วยครับ กระจกด้านข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว รุ่น MG ZS ตัวนี้เวอร์ชันนี้จะไม่มียังไม่มีในเรื่องของตัว keyless นะครับ ยังคงต้องใช้ในส่วนของตัวกุญแจเป็นในส่วนของตัวการปลดล็อกและล็อกรถ หน้าตากุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ปลดล็อกรถ เปิดมาแผงประตูด้านข้างก็จะเป็นที่อยู่ของกระจกไฟฟ้าครับ ควบคุมกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แล้วก็ล็อกกระจกในส่วนของสองบานด้านหลัง ที่ล็อกประตูปลดล็อกประตูอยู่ตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Push Start ครับ เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลย แผงด้านข้างในส่วนของการปรับกระจกไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้ครับ การปรับไฟสูงต่ำจะอยู่ตรงนี้ พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยท้ายตัดครับด้านล่าง เพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตมากๆเลย พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียง สถานีก่อนหน้านี้ สถานีถัดไป เงียบเสียง รับสายโทรศัพท์ เปลี่ยนช่องรับสัญญาณอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็ชุดควบคุม Navigation Key ตรงนี้ รถยนต์คันนี้ที่ผมได้มานะครับณวันที่อัดวิดีโอวิ่งเพียงแค่ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ตัวรถได้เดิมครับ เช็คศูนย์ระยะเป็นประจำโดยตลอด การไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายครับ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ก้านด้านล่างตัวนี้จะเป็นก้าน Cruise Control ครับ รถยนต์คันนี้มีระบบล็อกความเร็วให้ด้วยครับ หน้าจอขนาดใหญ่ ก็รองรับระบบหลาย ๆ อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทาง Navigation Call Center วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ส่วนด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของแผงควบคุมระบบปรับอากาศครับ ความเย็นต่างๆ ระบบ เอ ซี อากาศช่องทางลมหมุนเวียนต่างๆ ความแรงลมครับ พอบิดปุ๊บก็จะมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นตรงนี้ด้วย ช่อง Power Outlet ครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ สี่ สปีดครับ แล้วก็พร้อมในส่วนของฟังก์ชัน การบวกลบของเกียร์ เวลาเราเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ก็จะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้ครับ ดี อาร์ เอ็น หนึ่ง สอง สาม เบรกมือที่วางแก้วต่างๆ ที่วางของกระจุกกระจิกครับ ตัว เอ็ม จี นั้นให้วัสดุค่อนข้างที่ดีครับ มีเรื่องของวัสดุ soft touch มา ทั้งแผงแดชบอร์ดด้านบน แผงประตูด้านข้าง ตรงนี้เป็นวัสดุบุนิ่มหมดเลยครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของตัวเบาะ เบาะตัวนี้ก็เป็นวัสดุเบาะหนังกึ่งสังเคราะห์ครับ ที่สำคัญที่ เอ็ม จี ใส่ใจนั่นคือเรื่องของระบบความปลอดภัยครับ เอ็ม จี มี Airbag ในฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ แล้วก็เหนือศีรษะเป็นม่านนิรภัย ปีกเบาะรวมทั้งหมด หก ใบครับ หก ใบ แปด ตำแหน่ง กระจกบังแดด แผงบังแดดแต่งหน้าต่างๆ ครบครับ กล่องใส่แว่น ไฟสองแผนที่ด้านซ้าย ไฟสองแผนที่ด้านขวา และเนื่องจากเป็นตัวท็อปนี่เลย เอ็ม จี มีเรื่องของกระจก panoramic sunroof ครับ ใหญ่ที่สุดในตลาด สามารถกระดกได้ หรือเปิดทั้งบานก็ได้เช่นเดียวกัน สามารถใช้คำสั่งเสียงในการสั่งได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ โอเค ภายในรถประมาณนี้ไปดูด้านหลังกัน ในส่วนผู้โดยสารตอนหลัง ในส่วนตัวถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทาง เอ็ม จี ทำมาได้อย่างดีครับ เนื่องจากว่ารถยนต์ segment นี้ครับ ก็จะเป็นคู่แข่งในตลาดไม่ว่าจะเป็น Honda เอช อาร์ วี อ่า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เอ็ม จี ถือว่าจัดมาค่อนข้างครบครันครับในเรื่องของฟังก์ชันและก็ความสะดวกสบาย การนั่งตัวผมผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรครับ เหนือศีรษะเหลือพื้นที่อีกเยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญสามารถสอดเท้าใต้เบาะคนนั่งหน้าได้ อันนี้ถือว่าเป็นจุดขายครับ ตัวเบาะก็ มีในเรื่องของการ support ด้านหลังมาเล็กน้อยครับ แล้วก็สามารถปรับพับได้แยกได้ หกสิบ สี่สิบ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้สอย ปรับแยกได้ แล้วก็ที่สำคัญพอมีกระจก panoramic sunroof แบบนี้ครับ มันทำให้ดูโปร่งมากๆเลย เวลานั่งรู้สึกไม่อึดอัดครับ มองจากด้านหลังมาด้านหน้าก็สวยๆแบบนี้เลยครับ โอเค ไปดูห้องสัมภาระท้ายกัน กรณีที่เกิดล็อกรถอยู่ครับ แล้วก็ถ้าต้องการเปิดเนี่ย เราสามารถเปิดได้ อัตโนมัติเหมือนกัน เพราะมันจะมีเรื่องของระบบ keyless อยู่ ในส่วนของกระโปรงท้าย ห้องสัมภาระท้ายก็ค่อนข้างกว้างครับ แล้วก็สูงด้วย ในขณะที่รถทั่วไปเดี๋ยวนี้ไม่มียางอะไหล่แล้ว แต่ เอ็ม จี ยังคงมีอยู่ให้ในตัว เอ็ม จี แซด เอส คันนี้ครับ ตัวรถด้านหลังได้เดิมครับ ตะเข็บต่างๆเดิมหมด แล้วก็ระดับสามารถปรับระดับได้ในกรณีที่เกิดว่าต้องการวางของทรงยาวให้มีระนาบเท่ากัน สามารถปรับระดับตัวพื้นที่ตรงนี้ครับ ให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็วางของเป็นในทรงระนาบได้เลย ตัวรถได้เดิมมากครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักๆใดๆเลย ตัวรถ เอ็ม จี แซด เอส รองรับน้ำมันตั้งแต่ อี สิบ ถึง อี แปดห้า ครับ ความหมายคืออะไรก็ได้ที่เรียกว่าเบนซินเติมได้ทุกอย่างเลย นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งครับที่ เอ็ม จี มีให้ เวลาสตาร์ทครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ห้องเครื่อง ตัวเครื่องยนต์ของ เอ็ม จี เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินครับ รองรับน้ำมันเบนซินได้ทุกประเภทอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กว่าตัวครับ แล้วก็แรงบิดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ก็ถือว่าพอเพียงในการใช้งานครับ ก็ไม่ได้ออกแบบมา ให้แรงแซงปูดปาร์ตปีดปาร์ต แต่เน้นในการใช้งานง่ายครับ ตัวเครื่องเดินเรียบครับ ไม่มีปัญหา ไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆ ดูจากรอยตะเข็บต่างๆ กระโปรงหน้าต่างๆ ไม่มีการขยับ ประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ยประมาณ สิบสอง โลลิตรครับ ถึง สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ใช้งานจริงๆเนาะ service ต่อครั้งทุกๆหมื่นกิโลก็แค่พันกว่าบาทเท่านั้นเอง พันสองพันประมาณนี้ แล้วแต่รอบ โอเคครับ ก็จบกันไปครับสำหรับการรีวิว เอ็ม จี แซด เอส หนึ่งจุดห้า X Sunroof ปี สองพันสิบแปด แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ การขับขี่รถยนต์ เอ็ม จี ครับ ส่วนตัวถือว่าเป็นรถที่ดีเลยครับ การเก็บเสียงถือว่าใช้ได้พอประมาณนึง เมื่อเทียบกับรถเก๋งแล้วอาจจะมีเสียงที่ดังกว่าเล็กน้อยครับ เกียร์อัตโนมัติของเขาเกียร์เปลี่ยนค่อนข้างนุ่มครับ ไม่มีรอยกระตุกกระโตกกระตากให้ได้เห็น ความรู้สึกภายในก็ถือว่าดีครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ อันนี้เป็นถือว่า รถทุกคันควรที่จะเป็นเป็นมาตรฐาน feeling ของพวงมาลัย พอมาเป็นในส่วนของพวงมาลัยไฟฟ้าก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่ได้หนักเหมือนกับแต่ก่อน เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับคุณสุภาพสตรี ที่เวลาขับขี่เนี่ยมีอาการปวดเมื่อยข้อแขนต่างๆ รถคันนี้ช่วยได้ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดรถยนต์คันนี้สามารถปรับระดับ ของน้ำหนักพวงมาลัยได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ สบายใจหายห่วง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ